Toyota เตรียมเปิดตัวรถ B-SUV รุ่นใหม่แพลตฟอร์ม e-TNGA เร็วๆนี้ ทางค่าย Toyota ได้ทำการประกาศอย่างเป็นทางการว่า เตรียมที่จะเปิดตัวรถยนต์ SUV ขนาดกลาง B-SUV รุ่นใหม่ ที่จะใช้แพลตฟอร์ม e-TNGA พลังงานไฟฟ้า 100% เป็นครั้งแรกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ โดยในตอนนี้ยังไม่มีการประกาศชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการ แต่มันได้รับการพัฒนาร่วมกันกับทาง Subaru และจะผลิตกันที่โรงงาน Toyota ZEV ในประเทศญี่ปุ่น โดยในเบื้องต้นนั้นมันจะถูกกำหนดเป็นเป้าหมายสำหรับการแข่งขันในตลาดยุโรป เพื่อสู้กับ Volkswagen ID4 และ Nissan Ariya ในโฆษณาทีเซอร์แรกที่มีการเปิดตัวเพียงแค่โครงร่างของตัวบอดี้รถ ซึ่งพิจารณาแล้วมันมีความคล้ายคลึงกันกับรถคอนเซปต์ e-TNGA ที่เคยแสดงกันไปเมื่อก่อนหน้านี้ และยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของตัวรถออกมามากนักแต่อย่างใด เราทราบเพียงแค่ว่า e-TNGA นั้นเป็นแพลตฟอร์มเฉพาะสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่พัฒนาร่วมกันระหว่างทาง Toyota และ Subaru ซึ่งแพลตฟอร์มนี้สามารถใช้กับรถยนต์ที่มีความยาว และฐานล้อแตกต่างกันได้ และสามารถรองรับการตั้งค่าระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือแม้แต่ขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อก็ได้ รวมทั้งรองรับชุดแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าในประเภทต่างๆ ได้ด้วย โดยโมเดลในอนาคตที่คาดว่าจะใช้แพลตฟอร์ม e-TNGA นั้น จะประกอบไปด้วยรถ SUV ขนาดกลางที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ รถ SUV ขนาดใหญ่ รถซีดานขนาดกลาง รถมินิแวน และรถยนต์ขนาดกระทัดรัดที่พัฒนาร่วมกันโดย Toyota Suzuki และ Daihatsu อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ